สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ แฟนบอลผีไม่ทนแล้วโอเล่เอาเกเซอร์เอาต้องมานัดรวมพลวันเสาร์นี้บ่ายสามโมง หลังจากที่ต้องหดหู่ทนดูทีมรักของตัวเองพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านถึง ห้าศูนย์ รวมทั้งพ่ายแพ้คู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ถึง สองศูนย์ นั้น แฟนบอลผีแดงนั้นก็ต้องบอกว่าความอดทนของฉันนั้นมันหมดลงแล้ว จึงมีการนัดรวมพลในสื่อทวิตเตอร์โดยขึ้นหัวข้อว่าพอคือพอ โดยการประท้วงนี้จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกาเวลาบ่ายสามโมงที่หน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ดโดยมีการขึ้นแฮชแท็กโอเล่เอาและเกเซอร์เอาส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรทางช่องจะรีบอัปเดตให้แต่บอกเกลเซอร์และโอเล่เลยว่าแมตช์นี้แฟนผีเอาจริง อยู่ไปก็ไม่ได้ลงเล่นลินการ์ดเตรียมเผ่นออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดมกราคมนี้ ข่าว gossip จากสื่อยูโรสปอร์ตรายงานว่าเจสซี่ลินการ์ดเตรียมเผ่นออกจากรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดภายในเดือนมกราคมนี้เนื่องจากไม่รับโอกาสลงสนามมากนัก โดยสื่อ บี บี ซี ยังเสริมอีกว่าการที่เขาเลือกที่จะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรนั้นเป็นเพราะว่าเขาต้องการโอกาสในการลงสนามมากกว่านี้ ส่วนทีมที่แสดงท่าทีสนใจเขาในตอนนี้ก็ยังเป็นเวสต์แฮมและนิวคาสเซิลก็ลองมาดูกันนะว่ามกราคมนี้ลินการ์ดจะย้ายไปไหน ผีแดงอาจได้สี่นักเตะดีๆหากเลือกราฟลังนิกมาคุมทีมแทนโอเล่กุนนาโซชาหลังจากมีข่าวว่ากุนซือชาวเยอรมันวัย หกสิบสาม ปีนั้นแสดงท่าทีที่จะไม่ปิดโอกาสตัวเองถ้ามีโอกาสมาคุมทีมแมนยูไนเต็ดนั้น สื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเลยนำรายชื่อสี่นักเตะที่มีโอกาสถือกระเป๋าเข้ารั้วโอลด์แทฟฟอร์ดหากมีกุนซือที่ชื่อว่าราฟลังนิกดังนี้ หนึ่ง เดนิส ซากาเลีย มิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีจะหมดสัญญากับต้นสังกัดอย่างโบรุเซียมึนเซ่นกัดบัตรภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ และแม้ว่าลังนิกกับซากาเลียจะไม่เคยร่วมงานกันแต่บอกเลยว่าชื่อชั้นของกุนซือวัย หกสิบสาม ปีสามารถเรียกนักเตะดีๆเข้าทีมได้แน่นอน สอง นอดีมูเคเล่โดยแบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปีที่สามารถเล่นกองหลังได้ด้วยนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับราฟลังนิกอยู่แล้วสมัยอยู่กับอาร์บีไลซิก ซึ่งก็คงไม่แปลกสักนิดถ้าราฟลังนิกที่มาคุมแมนยูไนเต็ดนั้นจะดึงเขาเข้ามาแทนอารอนวานบิสซาก้าที่ฟอร์มค่อนข้างตกลงอย่างมาก สาม ดาวนี่โอโม แปด ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก สี่สิบแปด นัดนั้นคงการันตีได้ว่ามิดฟิลด์ชาวสเปนนั้นมีฝีเท้าที่ฉกาจฉกรรจ์ขนาดไหนและคงไม่ต้องแปลกใจที่กุนซือชาวเยอรมันจะดึงมิดฟิลด์รายนี้เข้าสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดหากมีโอกาสเข้ามาคุมแมนยูไนเต็ด และปิดท้ายที่คนที่สี่อย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ซึ่งเป็นกองหน้าระดับ world class ซึ่งเขาเคยเป็นอดีตผู้เล่นของเรดบูลซาลบวกซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับราฟลังนิกอยู่แล้ว และกับการมีค่าฉีกสัญญาเพียง หกสิบแปด ล้านปอนด์ในซัมเมอร์หน้า จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าลังนิกนั้นจะต้องดึงเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เข้าทีมปีศาจแดงให้ได้แน่นอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า